พบกันอีกวันนี้นะคะ กับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะคะวรดาผ้าครามนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเป็นวันเสาร์นะคะ ก็พบกัน เพราะว่าแม่กี่ทอเอาผ้ามาส่งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วรดาก็จะคัดเลือกก่อนนะคะ คัดเลือกก่อนที่จะนำมาขายหรือก่อนที่จะนำมาเข้าร้านของวรดานะคะวรดาจะนำแต่สินค้าสวยๆงามๆไม่มีตำหนิหรือสินค้าที่ว่าซื้อไปแล้วใส่ได้ใช้ได้นะคะ สินค้าของวรดานะคะ เราจะนำเสนอสินค้าดีๆงามๆมานำให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ พ่อแม่ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือท่านใดอยากเข้ามาซื้อที่ร้านวรดาก็อยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ อยู่เยื้องๆกับเทศบาลเมืองสกลนครนะคะหลังชนกันกับร้านมายุรีขายผ้านะคะ เข้ามาที่ตลาดสมเกียรตินะคะ หรือท่านต้องการดูใน YouTube ก็ดูได้ หรือท่านต้องการดูใน อ่าใน Facebook ก็ได้นะคะ เรามีสี่ช่องทางแล้วก็ในเพจด้วยนะคะ ถ้าท่านสนใจท่านต้องการอันไหนก็แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ add ไลน์หาวรดาจากเบอร์โทรที่ลอยไว้ด้านบนด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจ้ะมีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคาพิเศษนะคะ คลิปนี้จะเป็นผ้ากระตุยร้องหมักใหม่นะคะ สวยที่สุดนะคะ แต่ก็สวยสุดๆ ขายทีไรน้ำตาไหลทุกทีเพราะสงสารแม่กี่ทอทำขึ้นมาสินค้าดีๆงามๆแต่เราได้ราคาเท่านี้ปกติแล้ว สินค้าเท่านี้เกรดนี้จะไม่ได้ราคานี้ต้องคือละเจ็ดแปดร้อยนะคะ แต่วันนี้เนื่องจากสินค้า สินค้าเรามาแต่ไม่มีคนซื้อ เนื่องจากฝนตกฟ้าร้องอากาศไม่อำนวย เราก็ต้อง เอามาฝากกันหรือเอามาขายถูกให้กันสุดๆไปเลยนะคะ วันนี้วรดาจะยก กระตุยร้องบักไม้ในราคาเพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นทั้งคลิปนะคะ วรดาจะนำเสนอให้เลยนะคะ คือตัวนี้นะคะ อันนี้สวยมากสุดๆ สวยจริงๆ สวยจริงๆนะคะ อันนี้มีมีเท่านี้นะคะ มีเท่านี้จริงๆนะคะ สวยท่านดูดีๆนะคะ อันนี้เป็นกระตุยนะคะ เป็นกระตุยร้องบักไม้นะคะ ท่านดูดีๆนะคะ ดูเชิงดูลายนะคะ กระตุยร้องบักไม้นะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าท่านดูดีๆนะคะ ดูดิคะเส้นรองนะคะ สวยงามมากนะคะ ในนี้มีอยู่สองผืนนะคะ กระตุยร้องบักไม้นะคะ กระตุยร้องบักไม้ให้ท่านดูดีๆนะคะ ลายสวยทางเชิงทางลายสวยทุกผืนนะคะ ทางเชิงทางลายสวยนะคะ อันนี้เพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะแม่ๆท่านใดสนใจสองผืนก็รับไปสองผืนนะคะ แต่ในนี้วรดาก็จะตัดขายนะคะ ถ้าท่านใดต้องการผืนเดียวก็ยินดีตัดขายแต่ในนี้คือสองผืนนะคะวรดาสองผืนวรดาจะโพงนะคะ วันนี้คืนนี้วรดาก็จะโพงนะคะ พ่อจ๋าแม่จ๋าสวยที่สุดนะคะ อันนี้เป็นทางเชิงนะคะ อันนี้เป็นทางบนนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สวย สวยงามที่สุดสวยงามจริงๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะสวยนะคะแม่ๆท่านใดสนใจสองผืนก็โอเคนะคะ งามมากนะคะ อันนี้ขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number หนึ่งนะคะผืนละห้าร้อยห้าสิบนะคะ สุดๆเลยนะคะ สินค้าของเราสุดๆจริงๆนะคะ วันนี้งามมากๆนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่จ๋าท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองนะคะ เป็นผืนที่สองอันนี้ก็สวยนะคะ กระตุยร้องบักไม้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้สวยรอบที่แล้ววรดาเอาก็เอามานะคะ แต่วรดาขายขายไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังพอมีอยู่ไม่กี่ผืนนะคะ สวยนะคะ ท่านดูลายดีๆนะคะ กระตุยร้องบักไม้นะคะ เพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สุดๆเลยนะคะแม่จ๋าดูลายสิคะสวยงามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ ลายของวรดาสวยงามมากนะคะ ลายผ้านะคะ นะคะท่านดูดีๆนะคะ งามมากนะคะ สีสวยลายเข้มนะคะ อันนี้เป็นทางหัวนะคะ เห็นไหมคะสวยนะคะผืนนี้งามมากมีลายเดียวผืนเดียวนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี ค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจรีบแคปไลน์เลยนะคะ แคปไลน์ add ไลน์ number สองนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจท่านใดต้องการ add ไลน์มาเลยนะจ๊ะ สินค้าซื้อแล้ว ไม่ผิดหวังนะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะ number สามนะคะวรดาจะยกไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ มีหนึ่งเดียวนะคะ สวยนะคะ number one นะคะ สวยนะคะ อันนี้ก็ยกพิเศษให้เลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ยกพิเศษสุดๆ นี่ค่ะ กระตุยร้องบักไม้นะคะ อันนี้ก็ยกเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผ้าเนื้อหนาแน่นนะคะ เราไม่ต้องซับกาวก็ได้นะคะแม่จ๋าเอาไปเย็บใส่เลยก็ได้สวยค่ะ สวยจริงๆเนื้อแน่นนะคะ number สามนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะแม่จ๋าท่านใดสนใจรีบ add ไลน์เลยนะคะ add เข้ามาเลยนะคะ สินค้าเราโอเคนะคะ สินค้าซื้อแล้วก็ได้เป็นสมบัติของเรานะคะ ของทุกอย่างซื้อแล้วก็เป็นของเรานะคะ สวยงามนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดูลายดีๆนะคะ ลายกระตุยร้องบักไม้นะคะ สวยจริงๆนะคะ number สามผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number สี่นะคะ อันนี้ก็ลายอมม่วงนะคะ สวยค่ะ มีผืนเดียวเหมือนกันนะคะ อันนี้ number สี่นะคะวรดาจะยกให้ number สี่นะคะแม่จ๋า number สี่นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะ บางที่บางคนยังขายผืนละเก้าร้อยอยู่นะคะ แต่เราสามารถขายได้ราคานี้ก็ดีใจนะคะ ที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ถูกๆนะคะ สวยนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เชิงก็งามงามดูเชิงสิคะ ดูเชิงผ้านะคะ สวยมากนะคะ เชิงผ้าก็สวยสุดๆเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ซื้อแล้วก็คุ้มค่านะคะ คุ้มค่าทุกนาที นี่ค่ะ งามมากนะคะ ห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นกระตุยนะคะตะกุยน้ำตาลนะคะเคยมีมานะคะแต่วรดาขายไปเรื่อยๆก็หมดไปนะคะวันนี้ก็มาวันนี้ในคลิปนี้มีอยู่สองผืนนะคะกระตุยลายเอสนะคะอันนี้นะคะกระตุยลายเอสนะคะกระตุยลายเอสปกติตัวนี้ไม่สามารถจะขายได้จริงๆนะคะแต่วรดาก็มาโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจแคปเลยนะคะท่านใดสนใจ add เลยนะคะสวยจริงๆนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะกระตุยร้องบักไม้นะคะขายในราคาพิเศษนะคะ number ห้า ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ number ห้าพิเศษไปเลยนะคะสุดๆนะคะ number ห้า ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะลายนี้มีผืนเดียวนะคะ เอฟ ซี ค่ะท่านใดสนใจรีบแคปลายเลยนะคะ add มาเลยนะคะอันนี้จะมีตัว S ด้วยนะคะอันนี้ดูทางเชิงนะคะ นี่ค่ะดูทางเชิงดีๆนะคะมีตัว S ด้วยนะคะสวยนะคะสวยงามนะคะ สวยงามห้าร้อยห้าสิบจ้าสวยที่สุด ต่อมาก็เป็น number หกนะคะตัวนี้ก็เป็นกระตุยสีน้ำตาลนะคะแม่จ๋าท่านใดสนใจท่านใดต้องการใส่แล้วไปตัดกางเกงก็สวยนะคะตัดเสื้อคลุมก็งามแต่ตัดกางเกงสวยมากนะคะนี่ค่ะสวยงามดูลายดีๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะดูลายนะคะ มีลายตาลายกึ่งด้านในสวยงามมากนะคะลายตาลายกึ่งด้านในด้วยนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะวรดาขอยกให้เป็น number หกเลยนะคะ number หกเท่านั้นนะคะ number หกนะคะลายตาลายกึ่งนะคะสวยค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทซื้อแล้วป่านกับได้ฟรีเนาะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะห้าร้อยห้าสิบเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มาเด้อของสวยของงามเด้อจ้าห้าร้อยห้าสิบบาทจ้า เมื่อกี้ว่าภาษาลาวค่ะภาษาลาว นี่ดูทางเชิงทางลายนะคะทางเชิงทางลายนะคะสินค้าของเราโอเคพร้อมขายนะคะสินค้าของเราพร้อมขายจริงๆมีจริงพร้อมขายนะคะ และต่อมาก็จะเป็น สีนี้นะคะสีเหลืองนะคะ เหลืองบักไม้นะคะดูดีๆนะคะเหลืองบักไม้นะคะเหลืองบักไม้ลายนี้งามมากดูดีๆนะคะลายสวยนะคะดูช่อดูเชิงนะคะดูช่อดูเชิงนะคะสวยนะคะขอยก number เจ็ดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number เจ็ดนะคะดูช่อดูเชิงสวยงามมากนะคะเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น number เจ็ดนะคะท่านดูลายดีๆนะคะงามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะลายงามงามเป็นลายเอสนะคะกระตุยร้องบักไม้เด้อกระตุยร้องบักไม้นะคะสวยงามนะคะสวยงามจริงๆนะคะสินค้าของเรางามแท้แน่นอนนะคะซื้อแล้วใส่แล้วไม่อายใครนะคะงามมากนะคะสวยค่ะ ผ่านไปนะคะ ต่อมาก็จะเป็น number แปดนะคะ number แปดนะคะ number แปดสวยงามที่สุดสวยจริงๆนะคะ สวยจริงๆนะคะสวยงามนะคะลายงามค่ะ ลายบันไดสวรรค์นะคะสวยนะคะลายช่อฉัตรลายบันไดสวรรค์นะคะตัวนี้เป็นลายบันไดสวรรค์ช่อฉัตรนะคะปกติแล้วถ้าลายบันไดสวรรค์จะจะไม่มีตัวนี้นะคะแต่อันนี้ลายบันไดสวรรค์มีช่อฉัตรนะคะสวยงามนะคะงามมากนะคะวรดายกเป็น number แปดนะคะ เอฟ ซี ค่ะ number แปดงามมากนะคะสวยที่สุดนะคะ number แปดงามค่ะเนื้อก็แน่นนะคะ number แปดนะคะท่านใดสนใจแม่จ๋าท่านใดสนใจดูดีๆนะคะ add ไลน์เลยสวยค่ะ นี่ค่ะ บักไม้ กระตุยร้องบักไม้นะคะสวยนะคะงามนะคะงามมากกระตุยร้องบักไม้นะคะ number แปดนะคะผืนนี้ number แปดนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ number แปดนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจ้า ต่อมาเป็น number เก้านะคะผลสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ number one หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวไม่มีอีกนะคะท่านดูดีๆนะคะผ้าผืนนี้จะไม่เหมือนใครนะคะจะไม่เหมือนใครนะคะ ท่านดูเชิงตัวนี้นะคะ อันนี้ขอยก number ก่อนนะคะ number เก้านะคะ เอฟ ซี ค่ะเบอร์เก้าไปไหนแล้วเนาะ อันนี้เป็น number เก้านะคะวรดาจะยกเบอร์เก้านะคะ อันนี้คือ number เก้าผ้าผืนนี้จะไม่เหมือนผืนผืนอื่นนะคะทั้งคลิปนี้สวยที่สุดในโลกนี้ในช่วงนี้มีผืนเดียวนะคะท่านดูดีๆวรดาจะบรรยายให้ท่านฟังนะคะ number เก้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะท่านดูเชิงผ้านะคะมุมนี้เป็นสีนี้นะคะ เอฟ ซี ค่ะเป็นสีนี้ท่านเห็นไหมคะ ไหลมาเรื่อยๆนะคะ ไหลผ่านไปนะคะเป็นสีนี้นะคะ สวยนะคะ นี่ค่ะค่ะไม่ใช่ผ้าทอผิดนะคะผ้าทอแบบเจตนานะคะเห็นไหมคะทอแบบเจตนานะคะนี่ค่ะ ห้าร้อยห้าสิบสวยดูดีๆลายนะคะดูลายนะคะนี่ค่ะจะสลับนะคะสลับสลับหลอดนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะสลับหลอดสลับเชิงนะคะสวยค่ะขายถูกด้วยนะคะปกติตัวนี้ไม่ขายเลยนะคะราคานี้ขายผืนหนึ่งเก้าร้อยแต่เราขายเพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะดูดีๆนะคะสวยงามนะคะงามนะคะงามมากอันนี้ number เก้านะคะห้าร้อยห้าสิบบาท เป็นลายสลับนะคะเรียกว่าลายสลับหลอดนะคะเรียกว่าลายสลับหลอดทอนะคะสลับหลอดทอนะคะสวยค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมห้าร้อยห้าสิบนะคะอันนี้ number เก้าค่ะพื้นสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกท่านดู อี พี นะคะ ที่วรดาไว้ด้านบน อี พี แล้วก็ number ด้านในนะคะ แล้วก็ add ไลน์ถ้าท่าน add ไม่เป็น ท่านก็โทรหาวรดาเดี๋ยววรดาจะ add ไลน์ให้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะวรดาจะ add ไลน์โทรศัพท์ให้ท่านนะคะ ถ้าท่านบางคนบอกว่าแม่แม่โอนเงินไม่เป็น แม่ไม่มีแอป ก็ไม่เป็นไรคุณแม่ คุณแม่ถือเลขที่บัญชีของวรดาไปเซเว่นนะคะ เขาเอาค่าบริการสิบกว่าบาทหรือยี่สิบนี่แหละ ก็เอาเลขที่ของวรดาให้ธนาคารชื่อแล้วก็โอน ถ้าโอนแล้วคุณแม่ก็ขอสลิปแล้วก็โทรบอกวรดานะคะ วรดาก็จะ ดูให้นะคะว่าเงินเข้าหรือไม่เข้าแล้ว เราก็เอาที่อยู่กัน รับรองไม่ผิดพลาด รับรองตรงหน้าปกนะคะ ขอให้คุณแม่ดู อี พี ให้ดีและจำ number ให้ดี ท่านได้ตรงหน้าปกทุกอย่างนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนวรดาผ้าครามนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ดินฟ้าอากาศก็ไม่ปกตินะคะ ฝนตกฝนไปฝนมาอยู่เรื่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ